สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นำโดยศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมด้วยอาจารย์โสฬส ปุณกบุตร อาจารย์ประจำวิทยาลัยวิศวกรรมสังคีต สจล นักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ในระดับตำนาน พร้อมด้วยทัพศิลปินชื่อดัง ร่วมกันแถลงข่าวการจัดคอนเสิร์ตการกุศล หกสิบ ปีพระจอมเกล้าลาดกระบังกับ สามสิบสอง บทเพลง ที่ร้อยเรียงโดยโสฬสและเพื่อน ระดมทุนสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารศูนย์วิจัยนวัตกรรมแพทย์แห่งแรก ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ณ หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตโสฬสและเพื่อน เพราะโสฬสนะครับพี่ติ๊บของเราก็คือศิษย์เก่าพระจอมเกล้าลาดกระบัง และท่านได้แต่งเพลงให้ศิลปินระดับตำนานมากมายนะครับ และครั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องคอนเสิร์ตให้ความบันเทิงกับศิลปินที่เรารักในตำนานที่สุดเนี่ยนะครับ แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้รายได้ทั้งหมดนั้นมอบสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ วิจัยนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจร คนไทยได้ใช้ คนไทยสนับสนุน คนไทยรอด ตรงนี้แหละครับคือจุดสำคัญของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ซึ่งพี่ๆศิลปินระดับตำนาน ไม่ใช่มาในฐานะแค่นักร้องนะครับ นักดนตรีระดับตำนานเท่านั้น แต่มาในฐานะคนไทยผู้ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางด้านสาธารณสุขการแพทย์ของประเทศไทย ถึงเวลาที่เราต้องพึ่งพาตัวเองครับ เราต้องการจะส่งสัญญาณแรงๆแก่ทุกคนนะครับ ไม่ใช่วันนี้เราคิดว่าเรามีเงิน เราจะไปซื้อเทคโนโลยีการแพทย์ได้ ซึ่งวันนี้เราก็คงจะไม่มีเงิน ค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้น ไม่ใช่หมอไทยแล้วครับ แต่เป็นอุปกรณ์ราคาแพงที่ต้องนำเข้า ซึ่งวันนี้ต่อให้มีเงินไปซื้อเขาก็ไม่ขาย เพราะเขาก็ลำบากเหมือนกัน เขาก็ต้องดูแลพลเมืองชนชาติเขาก่อนใช่ไหมครับ จะเป็นการส่งสัญญาณแรงๆว่าวันนี้ ที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง และถือโอกาสที่เราครบรอบ หกสิบ ปี เป็น หกสิบ ปีที่เราอยู่เพื่อสังคมไทย เป็นการประกาศคนอื่นว่าวันนี้มาช่วยกันเถอะครับ มาทำประเทศไทยนั้นไม่ต้องกินน้ำใต้ศอกคนอื่น ให้เราพึ่งพาตัวเองได้ทางด้านการแพทย์ครับ
คือเผอิญผมโชคดีที่ ได้เคยทำงานร่วมกันกับศิลปินทั้งหมดที่มาร่วมแสดงในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ติดขัดเลย ผมประมาณว่า ยกหู คำตอบทุกคำตอบของทุกคนเหมือนกันหมดเลยครับ ยินดีครับพี่พี่จะเล่นเมื่อไหร่ พี่จะให้ผมไปร้องเมื่อไหร่ยังไง พี่จัดมาเลยครับ นี่คือคำตอบเอ่อเราอยากให้คนฟังได้รับความเรียกว่าอะไรความเพราะความ อิ่มอกอิ่มใจได้มากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกเพลงฮิตมาทั้งหมด ฮิตทุกเพลง
ก็ดีใจนะครับก็พี่ติ๊ดโทรมาทีแรกก็สับสนนิดหนึ่งไอ้เบอร์ใครเบอร์พี่ติ๊ดพอโทรศัพท์ผมเสียแล้วพี่ติ๊ดโทรมาก็เลยโทรกลับไปก็พูดคุยกันพี่ติ๊ดบอกมาจริงๆไม่มีอะไรนั่งฟังพี่ติ๊ดพูดพูดพูดไปสักพักหนึ่งแล้วพอพี่ติ๊ดพูดจบไปพี่ <laughs> อันนั้นคือคำตอบใช่จริงๆพี่ติ๊ดเขาบอกว่า พี่ติ๊ดเขาบอกว่า อะไรอ่ะ โชคดีที่แต่งเพลงให้ศิลปินเปล่าศิลปินโชคดีที่พี่ติ๊ดแต่งง่ายๆเนี่ยครับแล้วเมื่อกี้เสริมนิดนึงครับคอนเสิร์ตคราวนี้จัด เป็นสองคณะร่วมกันนะวิศวกรกับแพทยศาสตร์นะฮะของมหาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบังเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึง
ครับวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับวันจันทร์ตอนเย็นนะครับ มาดูให้ได้นะครับประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ ผมเองในช่วงชีวิตการฟังเพลงมานะครับไม่เคยเห็นศิลปินระดับตำนานมารวมกันมากเท่านี้ แล้วรวมกันด้วยจุดประสงค์ต้องการจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้คนไทยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ทางด้านการแพทย์มาร่วมชมด้วยกันคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์และสำคัญก็คืออย่าลืมร่วมบริจาคด้วยเพราะท่านคนละเล็กคนละน้อยหรือคนละมากตามกำลังของท่านท่านจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ได้ครับ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage ของทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้เลยนะคะ